สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ มื้อนี้พามาเบิ่งหมูแคระ จักแคระบ่แคระล่ะครับ เบิ่งครับ กินซุอย่างครับ เลี้ยงคือสุนัขเลยนะครับ กินข้าวราดแกง บ่ได้มีหัวอาหารหมูนะครับ คือคนอื่นเขาเลี้ยงนะครับ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย แบบว่าให้กินใบไม้ กินหญ้า กินผักนะครับ ง่ายๆ ตั้งแต่เลี้ยงมาบ่เคยซื้อหัวอาหารเลยนะครับ บ่เคยให้กินฮำ แต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับพี่น้อง บ่ให้อึดให้อยากเลยครับ ยามว่างๆ ก็ปล่อยออกมา ให้เพิ่นได้แล่นเล่นนะครับ สองโตนี่ ชื่อเมฆกับชื่อหมอกนะครับ เมฆสิลายทางหางนะครับ สังเกตมันสิบ่คือกันนะครับ จุดสังเกต หมูแคระสิมีสีประมาณนี้นะครับ สีขาวกับสีดำครับ ด่างซ้ายด่างขวานี่บ่คือกันนะครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆ เลยนะครับ นี่ครับ ก็สิเล่นกันอยู่ครับ หยอกกันเองนะครับ อันนี้ได้มาจากอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นขายให้ อีกอย่างผมเป็นคนมักเลี้ยงอิหยังแปลกๆ นะครับ เลี้ยงบ่เคยเลี้ยงฆ่านะครับ เลี้ยงไว้เบิ่ง ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่นะครับ นี่ครับ มาหาสมุนแล้วนะครับ มาเล่นกับหมานะครับพี่น้อง หมาก็ดีครับ บ่กัดนะครับ อยู่นำกันอย่างสันติภาพนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ สิไปขี่หลังเขานะครับ นี่ ตอนนี้เกาะแขนผมแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ความน่ารักของหมูแคระนะครับ เจ้าเมฆเจ้าหมอกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ